ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือจะ เหมือนรีวิวแหละว่าการจะเอารถตัวเองนะครับ ข้ามไปขี่เล่นที่สปป.ลาวเอาแบบคนไม่รู้เรื่องเลยนะทั้งที่เอาโอเคผมมาบ่อยแล้วแต่ว่าเอาแบบนับหนึ่งเลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับนับหนึ่งก็คือรถเนี่ยต้องมีเล่มเขียวก่อน เสร็จแล้วมาถึงหน้าด่านนะครับ มาที่ตู้แรกเลย 4D นะครับที่เขียนว่าตรวจคนเข้าเมืองนี่แหละ แล้วก็เดินไปที่ตู้เลยครับบอกท่านเจ้าหน้าที่ว่าขอเอกสารนำรถเข้า เจ้าหน้าที่ท่านก็จะให้ใบตม2ตม3มานะครับก็เดี๋ยวเอาไปกรอกกันมาอันดับแรกนะ first step เลยมาตู้นี้ก่อน จอดรถไว้ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้เนี่ยมันก็จะมีที่จอดนะครับ แล้วก็ไปเอาตม23มากรอกนะครับ ใบตม2มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อีกอันหนึ่งก็ตม3นะครับ เราก็กรอกนะครับซึ่งเอกสารภาษีห้ามขาดเล่มเขียวชื่อเราเองนะครับแล้วก็พาสปอร์ตอันนี้สำหรับคนนะครับอันนี้สำหรับรถ ใช้เอกสารแค่นี้เขียนในนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ เอาไปถ่ายเอกสาร นะครับเมื่อเขียนตม23เสร็จแล้วนะครับก็เราก็เดินมาตรงนี้นะครับไปถ่ายเอกสารมานะครับ1ชุดนะครับแล้ว กลับไปแจ้งเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งเขียนเสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปถ่ายเอกสาร เมื่อถ่ายเอกสารเสร็จแล้วนะครับกลับมาที่ตู้แรกนะครับ 4D นะครับกลับมาที่ตู้แรก 4D แล้วก็ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ เมื่อประทับตาเสร็จแล้วนะครับก็เดินต่อไปที่ตู้เบอร์6นะครับเอาเอกสารที่ประทับตาไปที่ตู้เบอร์6เอาละครับก็คือเมื่อเสร็จแล้วนะเราก็จะได้บาร์โค้ดอย่างนี้มานะครับสำหรับรถที่เคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ ทำเอกสาร เสร็จแล้วเนี่ยต้องแยกแยะนะเอกสารมันจะมี ศุลกากร กับตม.นะครับมันไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้อันนี้คือออกจากไทยเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้น ฝั่งไทยเสร็จแล้วขั้นตอนมีแค่นี้นะครับแล้วก็ขี่ข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย ทีนี้ออกจากไทยได้แต่จะเข้าลาวได้ยังไงเดี๋ยวไปดูมันจะมีวิธีอยู่ อีกอย่างนะครับเอกสารที่ให้มา2ชุด ห้ามหายเด็ดขาดนะครับจะต้องเก็บไว้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะเอาไว้คืนเมื่อเรากลับมาฝั่งไทยนะครับ2ฉบับตม.กับศุลกากรนะครับสำคัญมากห้ามหายเก็บรักษาให้อย่างดีนะครับ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็ขี่ออกมาจากด่านนะครับออกมาเลยแล้วก็ ผ่านด่านไม่ต้องเสียค่าประตูไม่ใช่สิค่าผ่านนะครับก็คือจ่ายแค่ตม.ก็พอแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานมาได้เลยชิดซ้ายตามปกตินะครับค่อยไปขวาอยู่นู่น นี่แหละครับเราก็ข้ามมาที่ฝั่งสปป.ลาวแล้วครับจากฝั่งไทยที่ คือจริงๆแล้วเนี่ยความยุ่งยากเนี่ยมัน ความยุ่งยากในลาวเนี่ย ให้บริษัททัวร์จัดการดูแลนะครับเพราะว่า หนึ่งละเรื่องภาษาเรื่องอะไรเราจะไม่รู้ แต่ฝั่งไทยก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งข้ามมาครั้งแรกแต่คันอื่นเนี่ยเคยเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นกฎหมายนะครับสำคัญมากว่าถ้าเราจะข้ามมาเราต้องติดต่อก่อนเดี๋ยวผมขึ้นเพจน้องเขาไว้แล้วกันว่า บริษัททัวร์ที่จะทำเอกสารเนี่ย อันนี้ก็พูดเฉยๆเนาะราคามันจะแตกต่างกันก็คือว่า เจ้าที่แพงเนี่ยเขาไปรับที่ฝั่งไทย แต่ น้องชื่ออะไร
อ๋อ
น้องอ น่าจะถูกสุดมั้งในเพจที่ขี่มอเตอร์ไซค์กัน ถามว่าถูกเพราะว่าเราต้องดำเนินการออกจากไทยมาเองนะครับ เราให้น้องเขามารับที่ฝั่งลาว แต่ถ้าใครอยากจะสะดวกกว่านั้นให้น้องข้ามไปรับที่ฝั่งไทยก็ได้แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นอันนี้ก็ เป็นข้อพิจารณาเนาะเอาไปเลือกเอาไปคิดเอาว่าเราจะข้ามมาท่องเที่ยวแบบไหนอะไรยังไง
เอาตรงเสานี้ไหม
เอา ฮะ
เสานี้ได้ไหม
มันแล้วแต่เดี๋ยวมันต้องเห็นชัดเจนใช่ไหม
ไม่ต้องให้เขาเห็นอย่างนี้ก็ได้
เราเห็นตรงนั้นก็ได้ เราต้องแกะออกไหมในเวลาขากลับหรือคาไว้เลย
คาไปเลยก็ได้ค่ะเผื่อพี่มาแล้วรอบหน้าก็ได้
มันได้กี่วัน
ตัวนี้มันอยู่ได้7 วัน
โอ้7 วันไม่ได้มารอบง่าย <laughs> ต้องซื้อมาอยู่ดี
ถ้าก็ติดแปะไว้เลยก็ได้อย่างเหมือนคนอื่นเข้ามานะเขาก็จะแปะไว้ เขาจะไม่แกะออก
โอเค พี่ถามหน่อย ตามหลักการมันเป็นไปได้ไหมว่า เราขี่รถเข้ามาเองทำเอกสารเองมันไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ทำไม่ได้ค่ะมันต้องให้ทางบริษัททัวร์
ใน สปปลาวต้องใช้บริษัททัวร์เท่านั้น
ใช่
โอเค
ถ้าเป็นรถยนต์อย่างนี้เขาก็ทำเองได้หมด
แต่มอเตอร์ไซค์เขาเป็นกฎหมายบังคับเลย
ใช่ค่ะ
โอเคได้อันนี้ก็ใช้บริการน้องได้ ประมาณนั้นขอบคุณมาก ขอบคุณครับ